หมอมีดูดวงด้วย เอสเปรสโซ่ลาเต้
ได้เดี๋ยวหนูแกะให้ สวัสดีค่ะ วันนี้หานะคะพี่ตองอย่าลืมนะคะ อย่านะคะ พี่ตองจะกินอะไรเดี๋ยวจะให้น้องเขาแกะ
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดนะเอาไส้อะไรคะกล้วยนางยาเหรอ
เอาไส้กล้วยดิไหนอะ
กล้วยอะไรมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
เอาเหนียวดำก็ได้อ่า
วุ้นมะพร้าวมันม่วง อันนี้ใส่จานแกะใส่จานเลย
แกะใส่จาน
เพื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อตรงนี้ตรงแอร์พอดีเลย
เย็นนั่งไหมพี่หรือว่าย้ายเก้าอี้มา
ไม่เป็นไร ชอบอยู่
อ๋อ
ชอบอะไร
ในฐานะที่ตอบชื่อร้านถูก เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะหน่อย
เปลี่ยนชื่อร้านกัน เมื่อก่อนมันชื่อสตาร์คอฟฟี่นะคะ
จริง
เมื่อก่อนชื่อ
เมื่อก่อนชื่ออะไรนะสตาร์คอฟฟี่
สตาร์คอฟฟี่ค่ะ
อ๋อ
แต่เนินขุมทองเงี้ยมันมีสองสาขาค่ะพี่ทองมันมีอีกสาขาหนึ่ง
อะไรอีกสาขาหนึงเดี๋ยวค่อยพาพี่ทองไปกิน
ปากซอย
อ๋อ อีกสาขาหนึ่งเดี๋ยวไปกินอีกสาขาหนึ่ง
อร่อย แต่แค่มันไม่มีแอร์แต่มันกับข้าวคือเป็นกับข้าวแบบอร่อย
เหมือนร้านเมื่อวานนั่นแหละเหมือนร้านเมื่อวานนั่นแหละ
เออ ถ้าได้ไปกินนั่นฉันชอบมาที่เลย มันน่าจะทำให้สุดเขาได้เลยนะพี่ว่า ทำไมวะ
กินอะไรขนมจีน
รู้ไหมของที่ไม่ชอบที่สุดเลยไอ้ยำไข่ต้มมัน ยำไข่ต้มร้านฟ้าไม่รู้ว่าอร่อย
ทำไมอ่ะ
เขาใช้ไข่เป็ดต้มแล้วไข่มันแบบข้างในมันกำลังแบบเยิ้มๆหน่อย
เยิ้มๆ เหรอ เออ
กับยำเลียงก็อร่อยยำเลียงก็อร่อย จะมี